คุณครับ รู้จักแนนไหม รู้จักแนนไหม แนนอะแนน
ไม่รู้จักค่ะรู้จักแค่แอนขายเพชรขายพลอยขายแหวนขายสร้อยอยู่บนดอยปุย
เลอะเทอะแนนเป็นชิปที่เก็บข้อมูลสำหรับเครื่อง Mac Flash Storage วางติดมากับเมนบอร์ด แต่มีประสิทธิภาพในการทำงานสูง แน่นอนว่าการโอนถ่ายข้อมูลว่องไวกว่าฮาร์ดดิสก์ที่น้องแอนใช้อยู่บนดอยปุยสำหรับ MacBook Air เอ สองหนึ่งห้าเก้า ของเดิมมีความจุอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ซึ่งน้อยมากอัปเกรดเพิ่มเป็นข้างละ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ เป็น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ไม่ต้องเปลี่ยนบอร์ด เราใช้เครื่องเป่าลมร้อน ควบคุมความร้อนคงที่แรงลมที่ control ได้จาก Hakko เห็นบอร์ดเล็กๆแบบนี้นะครับ เราตรวจสอบแบบละเอียดยิบผ่านเลนส์กล้อง microscope ของ Leica อุปกรณ์ดีๆ ก็ไม่เท่ากับความละเอียดและความรอบคอบของช่างฮาร์ดครับ ด้วยประสบการณ์และความชำนาญ ก่อนหน้านี้ก็ทำการ reball ตีกาวทำให้ขาของอุปกรณ์แต่ละตัวแนบแน่นสนิทซึ่งใต้ชิปเหล่านี้จะมีกาวดำที่ติดฝังอยู่ ก่อนจับวางเนียนๆที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้คุณมั่นใจในคุณภาพที่เราใส่ใจในบริการ ว่าทุกเครื่องเราจะดูแลให้กลับไปดูดี ใช้งานได้เช่นเดิม